เดี๋ยวลาก
เขาดีๆ นั่นจวดแล้วมักให้ละปลาคอใหญ่ให้ละเบิ่งนะครับเพื่อสิหมานว่านเปอะฟังไปนี่แหละครับ นี่สิลาบปลาตองครับวันนี้ครับ นี่ก็พอลาบอยู่ ก็สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขผู้สุขคนเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ว่าพ่อกับผมอีกแล้วเด้อครับบ่าวไทบ้านอีสานเหนือเด้อ มื้อนี้มาเล่นน้ำกันครับอากาศเริ่มร้อนแล้วครับเข้านาร้อนเต็มๆ มาลุ้นครับว่าสิได้ปูได้ปลาไป อันลาบไปป่นบ่ ไปครับมื้อนี้พี่น้องเฮาฮ้อนครับนี่ มาหาว่านแหลากวอดกัน
นี่ครับ
ลากมุ้ง
สอดที่จะลากเนาะ
ไป ส่วนทีมงานจะลุมหมดนะครับเซียนเบิดเซียนเบิด เซียนเบิดครับ เดี๋ยวมื้อนี้มาลุ้นกันครับ
ครับกำลังวันปลาทูครับผม
ปลาทูกับมีเพิ่นว่า
วันปลาทูครับผม
แต่นี่สิได้อันนี้ เอาปลาใหญ่ผสมศักดิ์ศรีครับมื้อนี้ครับมาลากมุ้ง
วันหมักแล้วครับผม
นั่นจวดแล้วมักให้ละปลาคอใหญ่ให้ละ
กินเหล้าที่อะไรมึงทุกเช้าทุกเย็น
ลากปลาหน่อยกันมื้อนี้ครับ ปลาใหญ่เข้าไปหมดแล้วนี่มา
เด้อสูตรเด้อครับเด้อ
นี่ครับ ทีมงาน ผู้หลวงกรุง จะตั้งกล้องทีมนี้ละหามมวยตกน้ำเด้อ
นี่ตั้ง ใส่ตีนเขานี่
วันนี้เขาสิมาเห็นยังนี่ไม่
เอาก็มัดนี่ตัว เป็นไม้ลากสอดตัว
อ๋อไม่หลักสอดซะเนาะ
ครับผม
โอ้จัดไปครับอ่ะ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน ตาย
มึงเฮ็ดเป็นบ่ล่ะบอด
เออก็แล้วแต่กูละกูลังเฮ็ดอยู่นี่บักห่ามึง
ไปตั้งทีมนี้ละ
ออกน้ำปลาถึงบัวบะบัวบะ ออกพ่อออกแม่น้ำปลา
พอดีเลยว่ะ
โอ้ส่งมาส่งใส่ปลาดูเลยแนวใส่ จับยังไงครับ
เดี๋ยวไอ้ลงก่อนเด้อ
ไปก่อนเลย
ยืดเบิ่ง
แนวตักกับบ่มีไม่จับเอาละ ว่าแต่มันได้ ก็หลุดที่
ลากลงต่ำๆ
อายุทั้งเลิกเด้
ไปเลยไว้น้ำฟางแล้ว
แต่มันต้องออกมาหาผมปลาตองตาย
ได้แล้วครับแต้มแรกเออฮะ
ถ้าเข้ากูผม
ไปตรวจต่อ
นี่จะเข้าคู่ที่นะ เข้าคนที่เยอะนะ
จะมากายวะ
ครับ
อย่าแต้มที่สองก็ได้ครับโอ้
โซ่กล่องว่า
โซ่กล้องโซ่กล้อง
เจ้ามันได้
มือมันเข้ากันมือมันมาแล้ว
เจ้ามันได้
เร็ว มา โอ้โห
ครับโอ้ย
เขาได้ปะล่ะ โอ้
ครับปลากายครับผมเนี่ยปลาตองกายครับผม
ปลาคอครับพร้อมกันมันลงรอบแรกได้แล้วครับ
ครับเข้าคู่กันครับ เดี๋ยวหลัก
ก็ขอดีๆ
เอา นัวก่อนนัว
อ้าว เก็บไว้ครับ ชมผลงานต่อไป
โอ้ปลาซอยเนาะ
ใส่ไร
รอดจำอ่ะ จำกูตาย ไม่จางที่โต
อันนี้กะ โอ้ มันกะมาซ้ำหมายเก่าเขาครับเขาลงกันเป็นหนองหมู่บ้านครับเขาลงไปเรียบร้อยแล้ว ปลาสิลงเหลืออยู่ก็ได้ประมาณนี้แหละครับงุ้มจนมือ จนเจ็บมือไปแล้วล่ะ ไปเฮา ไปต่ออีก วิ่งได้ ลุกไป
รู้แล้วครับ
กี่หอยติ
ครับ
โอ้โห ทีมงานเขา กี่หอยอีกหลายหน่วย เก็บไปหลายไปได้หอยได้หลายบ่หอย
ฮะ โอ้ยได้10กว่าน้อยเอง
หอย
ห่วยว่าซั่น
เห็นงุ้มอยู่บกโดนผมได้หลายกว่าพุ่นน่ะ
เนาะ
ก็น้อยๆแต่ว่า
อืม
ไปกินก้อยปลากินก้อยบ่หอย
ก้อยปลาก็ดีคือกันยาย กินหมดนี่แหละอะ
ดิปลา
เนี่ย มีปลาได้ปลาสอยตัวหนึงเป็นแต่ก้อยแซ่บ
เป็นไงครับบุญนี้
ก้อย
หลายบ่ปลา ว่าจะกินก้อยปลากินก้อยบ่หอย หอยก็บ่พอก้อยซ้ำ โอ้โห
โอ้พ่ออัน พ่อได้กินแก้มละน้องเอ้ย
เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวสิย้ายหม่องพี่น้องลงนี่ก็หลายชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวสิไปหาเล่นน้ำใสดีกว่าสิไปลงแม่น้ำใหญ่ครับ บัดที่นี่ สิไปลงน้ำกก น้องนี่คั่นจนแล้วไปแล้ว ปลาบ่ออกครับนี่ปลาพุ่น จกเลยลายอยู่ เดี๋ยวใหญ่ไปแล้วกู้แหแล้วครับบ้านมักไปนี่ได้ปลาสองสามตัวสี่ตัวห้าตัว จะไปเบิ่งน้ำกกต่อครับ น้ำกกก็คือว่ากะว่าเสียวปลาขาวไปยังมาก้อยเนี่ยครับ แต่คือได้ก้อยบ่ เคียงกับพร้อมแล้ว เมื่อวานนี้มิได้แต่ปลาบ่แม่นปลาก้อย นี่นะครับผลงานที่ได้ ได้อยู่ เกือบโลเกือบโล ปลากายตัวนี้ก็งามเติบอยู่ปลาคอซ้ำแขนงามเติบอยู่ครับพ่อปุน ปลาเข็งไปยังเหรอ มาซ้ำไม้เก่าเขาถือว่าได้อยู่ พอได้กินแค่นั้นละเดี๋ยวไปเล่นน้ำกกต่อครับ สิได้ก้อยปลาปะปุ๊ <laughs> เดี๋ยวไปลองเบิ่ง เล่นน้ำใสๆครับ นี่น้ำขุ่นครับ นี่ งามเติบอยู่ครับ ปลาตองปลาเข็ง พอได้ปน โอ้ก็ถือว่าเป็นการมาพักผ่อนครับ เล่นน้ำเล่นหนองหาอยู่หากิน ปลาหน่อยก็ปิ้งกินกับข้าวกับน้ำ กี้หอย
หอดปิ้งหอยพุ่น
ปิ้งหอยกินอันนี้หิวข้าวว่าได้กินข้าวเที่ยงว่าสั่น ทีมงานเฮา ตายตายตายนี่ละ
อะละเนออะละเนอ
เดี๋ยวสิบรอดนำเข้าไป มับ สุดยอด รถมาเที่ยวเกาะหาดน้ำกกครับพี่น้องนี่เซียนเบิดเฮาล่างแห ล่างแหสิถือบ่ผู้ป่าเดี๋ยวมาลองเบิ่งกันครับเพื่อสิหมานว่านเปอะฟังไปนี่แหละครับ ลูกน้องก็เล่นน้ำ บรรยากาศก็ค่ำๆแรงๆครับ ปุ่นผู้นึงอยู่ทั้งหมุนลงมาทางใดอยู่ ปลาเฮากลับไปลาบปลาดีกว่า แรกว่าสีลาบกินอยู่บางนี้แล้ว อุปกรณ์บ่ครบ ว่าสีลาบเอาบรรยากาศแหละครับ
แหบ่ได้
ให้มาอาบน้ำล้างแหแล้วไปเฮ็ดกินกัน เป็นยัง บ่เป็นยังคือว่ากะว่า คือจังเขามาเที่ยว มาเล่นน้ำเล่นหนองนั่นน่ะฮ้อนนี่แหละครับ สิกะว่าสิไปหลายๆบ่ได้ดอกเอาพอได้กินนี่ละ ใจอยากได้ไปหลายๆแล้วมันก็ได้ซ้ำนี่เนาะ เอามีตามมี
นี่ต้องกดน้ำจน
เอาปลาเขา มาล้างน้ำ มาอีก
น้ำมันตั้งไม่ดีบ่
อ๋อหนัก
แล้วแต่มึง
นี่ครับผลงานที่ได้มื้อนี้พอกันกับทีมงานได้สำเนียพ่อต้ม
ทีมงานสบายใจ
ปลาเข็ง วันนี้ก็ได้อยู่ หมาเนี่ยโอ้ย เอากินรถเอา นี่
ขนาดแบบนี้มัน
คอใหญ่เติบไปเด้อพ่อปน นี่สิลาบปลาตองครับมื้อนี้ครับ นี่ก็พอลาบอยู่ลาบเหนียว นี่ก็มัดเอ้ย กินรถกินรถกินได้กินเลยครับเอา ครับเอา
ภาพเลยบ่ล่ะ
เอา เอาเลย นั่น
หนีแล้ว
เอาละครับพี่น้องมาที่นี่ ทำการลาบกันเลยครับ แล่เนื้อแล่เนื้อ เอาแต่เนื้อครับพี่น้อง หนังหยังหมูกระดูกมันเขาเอาไปต้ม นี่ เป็นของเอาไปต้มสด นี่ เอาแต่เนื้อมันล่ะครับพี่น้อง โอ้ยเนื้องามตัวสดอยู่ครับขึ้นมาจากน้ำใหม่ๆนี่ ลาบโลดทีนี้ กะว่าสิเฮ็ดแบบลาบแบบง่ายๆแหละครับพี่น้องมื้อนี้ บ่เฮ็ดลาบยาก แบบข้าวคั่วหอมๆง่ายๆครับ น้ำก็ต้มไปพร้อม ขิงข่าตะไคร้ใส่เข้าไป นี่ครับน้ำเดือดเราก็เอาโค้งกันเลยครับ พอเวลาน้ำเดือดเราก็สิเอา เป็นตัวนี้แหละครับเป็นในการลวก กันเนื้อปลาตองให้มันสุกครับพี่น้องเป็นลาบสุกมื้อนี้บ่กินดิบ โครงเราต้มโลดได้ปลานิลมาต้มนำจักหน่อย 3-4 ตัว จากทีมงาน จัดไปครับ นี่นะครับพี่น้อง ลวกลวกลวกโคเล่โคเล่ครับพี่น้องแบบพอ สิ้นขาวๆครับ แต่ปกติเราสิเฮ็ดแบบเหนียวๆก็ได้ครับ เราก็ลวกคนไปเลยให้มันเหนียวๆแต่อันนี้บ่เฮ็ดเหนียวครับอันนี้เฮ็ดแบบสุกจักหน่อยเพราะว่าทีมงานเพิ่นกินสุกกัน นะครับรวนจนสุกครับพี่น้องก็มาปรุงกันเลย ครับ เครื่องหอมเราใส่ไปโลด ผัก หอมปีหอมแบง หอมบัวครับ พริกข้าวคั่วหอมๆ ตามสูตรลาบนี่แหละครับ ใส่เกลือครับ กาบังรส จากปลายซ้อนนี่แหละครับปลาตัวบ่ใหญ่ มันเริ่มหอมแล้วตัวละทีนี้ ใส่สูตรนี่ขาดบ่ได้ครับผงนัวครับพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายเติมน้ำปลาจักหน่อย เอาละครับเริ่มหอมแล้วบัดทีนี้บีบบักนาวใส่จวด จักเปียงสองเปียงซิมเบิ่งมักส้มก็ใส่หลายๆโลด เพิ่มพริกอีกครับ บ่พอหอมปานใด ข้าวคั่วนี่น่าจะพอดีแล้วครับ มาบัดนี้มาต้มปลาก็เรียบร้อยครับพี่น้อง ต้มปลา ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยครับมื้อนี้ครับเรียบร้อยครับ ผลงานจากการ หาอยู่หากินมื้อนี้ ถือว่าไปเที่ยวผ่อนคลายอารมณ์ครับเล่นน้ำเล่นหนองอากาศดีๆครับก็ได้กับข้าวมากินยามแลงพร้อมพี่น้อง นี่แหละครับต้มปลาสดแซ่บๆมาเด้อครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับ จะได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมนั่นเลยนะครับพี่น้อง จะได้ฝากผลงานเบิ่งให้เบิ่งนำเด้อพี่น้องอย่าฝากเบื่อกันเด้อ จะได้ก็ฝากติดตามนำเลยนะครับสวัสดีครับ